ครับวันนี้ก็พามากู้ไข่เหมือนเดิมนะครับ ลงโอ้สองปากนะครับ8 เซนกับ10 เซนนะครับ อันนี้เป็น8 เซนนะครับ
พันไอ้เหี้ย ปล่อยไข่ไม่เนียน โอ้โห
หนักไหม
ติดเหี้ยอะไรไม่รู้น่ะ
อย่าบอกว่าตอนะ
ติดต่อ <laughs> ฝั่งนู้นน่ะ เห็นตัวแล้วนู้น
มาแล้ว ตรงนี้น่าติดดีนะเห็นเม็ดขึ้นตอนแรกอะ แปลกว่ะ
ติดตัวเดียวด้วย
เออ
ลากไม้มาอีก เวรกรรม ต้องรีบออก ไม่เคยติดว่ะ
มือเบานี่ ช่วงตรงกลางไม่ได้นะอยู่กลางเจอเนาะ
เนาะ
แปลกว่ะ
เนี่ยเริ่มละตรงกลาง
วันนี้ลง ริมครับ มาไว้คู่เลย ขายปล่อยไม่หมดด้วยครับวันนี้ครับลงริมสั้นครับ น้องปลามอยู่ริมได้ไล่ก่อน จะได้ไล่ก่อนวะ
ไม่ทันแล้ว โอ้ตีนมันลอยหมดแล้ว โอ้โห
ลมมา
ปลาติดหัวครึ่งไป หนักตื้อเลยอะ
ทะลุนี่ไม่เคยโดนไง มาแต่เฉียงมานี่ไง
ดูพัน
พันมันรอดได้เนาะ
พันขึ้นมาเป็นเกลียวตัวนี้ใหญ่
โอ้ติดข้างบนอย่างนั้นเลย
ยัดไปก่อน ใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้นเว้ยเฮ้ย
อยู่ริมนู่นเยอะวะ
หมดแล้วนะ
โอ้กลางริมมานี่เลยปลาอยู่ทางนู้นวะ
อืม
หลบ นี่ครับ
อืม
มีคู่ อยู่ริมตรงนั้นเลยวะ
อืมดู
ตัวดีด้วยนะ
ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยแห่ได้
หัวไบเป็นไง
หมดแล้ว ติดหัวให้ด้วยครับ
เดี๋ยวอีกปากหนึ่ง10 เซนไม่ได้ถ่ายดูนะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านครับ เปิดไม่ได้ครับแฟลชหมาไม่เข้า ครับวันนี้ผลงานครับ 1 2 ถึง
ไปไวก็ว่าไปช้าสุด
20 3 4 5 6 7
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก
8 9 10 11 12 13 14 15คนละ 5 ตัว
5 ตัว อ่ะทุกทีเป็นชั่วโมงนะอันนี้ครึ่งชั่วโมง
ดึกด้วยไง
20 นาทีอ่ะ
20 นาทีเองครับ
38กับ60 22 นาที
เดี๋ยววันหน้าต้องวางแผนกันใหม่ครับว่าจะเอา มุมไหนครับต้องหามุมใหม่ละปลามันรู้แล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า